ตามเสียงมาตามเสียง เสียงอยู่ไส ปาดฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงจ้ะแต่ว่าสาเพิ่นลึก อันมาเบิ่งซื่อๆดอกจ้ะมาเบิ่งซื่อๆฟังเสียงมา ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ ค่อยๆไปเพิ่นสิได้ยินเสียงเราเพิ่นสิเงียบ
อื้อหือ
อิหยัง
มีแต่อึ่งเฒ่า
ไผอะ
นั่นเนี่ยลอยอยู่หั่นเนี่ย
โอ้ย โอ้หาดิแก
ปาดโธ่
โอ้ยเห็นตูมันบ่นั่นตูมันลอยอยู่นะนะ ปาดโธ่นี่เบิ่งท่าลงเอาโลด ลอยอ่องลองแองแลงอยู่ อืม มันไข่เบิดละมั้ง มันข่อยสิลงจั่งใด